ฮัลโหล สมชายบิวตี้บล็อกเกอร์ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ป้อมจะมาพูดถึงเรื่อง สาม แนวคิดทำอย่างไรให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ ป้อมก็กลับมานั่งคุยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ป้อมก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่าน คนที่ทำ YouTube และไม่ทำ YouTube นะคะ ที่มาดูช่องของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ป้อมจะมาพูดถึงเรื่อง สาม แนวคิดทำอย่างไรให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ อันนี้ป้อมจะเล่าออกมาจากประสบการณ์ของป้อมเองที่ป้อมเคยเป็นมาแล้วเคยลอง ลองทำมานะคะ แล้วก็มันรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ เดี๋ยวลองไปฟังกันนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ คิดบวกนะคะ ข้อที่สอง พัฒนาตัวเอง ข้อที่สาม มองหาโอกาสนะคะ พัฒนาตัวเองทำอย่างไรนะคะ ก่อนหน้านี้ป้อมเป็นคนที่เป็นแม่บ้านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อ้วน แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำ ไม่ได้ทำงาน สามีเลี้ยงเนาะค่ะ ก็จะเป็นคนที่แบบขาดความมั่นใจในตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าอะไรประมาณนี้เนาะ เป็นแค่แม่บ้าน แต่พอเราได้ตั้งใจจะพัฒนาตัวเอง ก็เริ่มจากการตื่นเช้าลุกขึ้นมาออกกำลังกาย ตั้งใจลดน้ำหนัก แล้วก็อ่านหนังสือนะคะ อ่านหนังสือนี่คือมักอ่านอยู่แล้วค่ะ เวลาว่างก็อ่านหนังสือ ไม่ต้องอ่านเยอะก็ได้ค่ะ อ่านวันละห้าหน้าสิบหน้า อ่านไปเรื่อยๆ เป็นหนังสือแนวที่เราชอบนะคะ แนวพัฒนาตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่านหนังสือแล้วนะคะ เราก็จะคุยกับคนที่สามารถให้แนวคิดเราได้นะคะ อ่า แล้วก็การคิดบวกนะคะ ข้อที่สอง คิดบวก คิดบวกในทุกสถานการณ์ค่ะ ช่วงนี้คนเราก็จะแบบว่าอาจจะนอยๆหน่อยนะคะ สถานการณ์แบบนี้อะไรอะไรก็ไม่เหมือนเดิมเนาะ เราก็คิดบวกค่ะ แล้วก็มีความหวัง แล้วก็มองหาโอกาสค่ะ คิดบวกก็คิดว่าเรายังมีที่ให้อยู่ มีข้าวให้กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ่อ คือให้กำลังใจตัวเองอะเนาะค่ะเนาะ หลายคนก็คงจะลำบากตอนนี้ก็มองว่าคนที่ลำบากกว่าเราก็ยังมีเนาะค่ะเนาะ กะ เอ่อ ทำอะไรที่มีอยู่ณตอนนี้ที่เราทำได้ค่ะ ทำอะไรที่เราทำได้ก็ทำไปก่อนนะคะ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะทำอะไรที่เราไม่เคยทำนะคะ อย่างป้อมก็ไม่ใช่คนเก่ง ไม่ใช่คนที่ร่ำเรียนมามากมายนะคะ แต่ก็ตั้งใจที่พัฒ- จะพัฒนาตัวเองที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ออกมานั่งทำคลิปก็มีคนดูไม่มากนะคะ ก็เป็นช่องเล็กๆที่อยากจะให้กำลังใจทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ค่ะ คนที่เข้ามาดูแม้แต่ สิบ คน ยี่สิบ คนที่เอาไปทำแล้วชีวิตดีขึ้น ป้อมก็ดีใจนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันเท่านี้ค่ะพี่น้อง กะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดบวก พัฒนาตัวเอง แล้วก็มองหาโอกาสทำ ทำเท่าที่เราทำได้ในตอนนี้ที่เรามีนะคะ ค่ะ ก็มีเท่านี้ที่อยากจะมาเล่าแบ่งปันวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามที่กดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและดูแลสุขภาพค่ะพี่น้อง ค่ะ มีคนบอกว่าล้มเพราะเดินไปข้างหน้าดีกว่ายืนเตะท่าอยู่กับที่เนาะค่ะเนาะ กะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ